อร่อยมาก ใครทำอ่ะ
ไอ้มึงแก่ขึ้นเยอะเลยวะไม่เห็นหน้าตั้งนานอ่ะคือมึงแก่ขึ้นมากมึงรู้ตัวปะ
น้องอ่ะไม่ค่อยได้กินข้าวอร่อยอร่อยเลย
อันนี้นะคะคือเนื้ออะไรคะ
อันนี้เป็นเนื้อบุญรอดนะคะ เป็นเนื้อสะโพกบุญรอดที่เราแล่ออกมานะคะ
คนผิดคนคุณแม่คนนี้
แล้วมันไม่ลอกมาหรอ
อานนท์แป๊กอาจจะมีการคุกเข่ากันเกิดขึ้น
ถ้าไม่มาเนี่ยก็อาจจะพลาดอะไรบางอย่างไป
ใช่อาจจะไม่ได้เจอพวกเรากันอีกแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้หนึ่งทุ่มเป๊ะหนึ่งทุ่มเป๊ะเรานัดเจอกับเพื่อนๆที่โซจูหมูกระทะเพราะเดี๋ยวจะมาคุยงานกันนะคะลืมทุกอย่างแม้กระทั่งไมค์นะคะเพราะไม่ได้ถ่ายงานนานนี่โซจูหมูกระทะนะคะ ซึ่งใครที่จอดรถนะครับก็คือจอดตรงลานเจปาร์คได้ฝั่งตรงข้ามนะครับเดินมานิดนึงเพราะนนท์ก็จอดตรงนั้นอ่ะไปดูว่ามีกระเทยมาหรือยังนะคะน่าจะยังเนาะแต่ว่านนท์มาหนึ่งทุ่มเป๊ะเลยนี่เลิศดา พี่ครับมีใครมาหรือยังที่จองไว้สิบคน ยังไม่มีใครมามันมาตรงต่อเวลานี่มันแย่จริงๆเลยนะคะ Oh my goodness กระเทยไม่เคยตรงเวลาเลย คืออะไรคือกระเทยคืองงคือกระเทยงง อ่ะนี่นะคะบรรยากาศร้านที่เราจะมานะคะ กระแกรมแกมแกมมากคุณอา ปัง ปึ้งคุณอา สั่งก่อนแล้วกันเนาะ นี่เมนูค่ะ คืออาหารหลากหลายมากนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับปึ้ม ปึ้มปึ้ม
ว่ามันนั่งอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่ามึงจะมาเป็นคนที่สอง
เหงามากเพื่อนไม่มีแล้วค่ะ
คือไงอ่ะอันนี้มีจริงปะ
ไม่มีใครมาแบบว่าตรงเวลาเลยหรอ
นอกจากนอกจากงานที่จะจัดกับอันเนี้ยจะมีจริงปะ
นั่นน่ะดิก็ดูเอาละกันว่าวันงานมันจะมากี่คน
พี่มานั่งนี่เร็วนี่ถ่ายคลิปลงในช่อง OKWEGO ตัดเอง
ตัดเองด้วยหรอ
ตัดเองด้วยเพราะเดี๋ยวนี้
ได้เงินคืนแล้วไง
เดี๋ยว
ที่โอนตังผิดอะ อีดอกกูต้องไปถึงโรงพักลงอะไร ก่อนจะได้เงินคืน
ผิดตัวเดียวนะคะผิดตัวเดียวเท่ากับว่ารอไปเลยเกือบเดือน
ผิดตัวเดียว แล้วตอน ใช่ อุ้ยมันดีมากเลยอ่ะ มากเลยอ่ะคุ้มมากเป็น หมูกระทอกเนี่ยไม่ใช่หมูกระทอกด้วย
หมูกระทะ World Tour นะคะ
หมูกระทะเออทัวร์
ขออนุญาตสั่งก่อนละกันใครมาช้าก็ไม่ต้องแดกนะคะ
เอาเลยค่ะ อยากสั่งแบบพร้อมกินด้วยอ่ะ
อยากเป็นหมูจะกินกุ้งเหรอปะหรือว่าไม่กิน
นี่ไม่กินทะเลอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
แอป
พอดีอยู่ใต้แล้วมันเบื่อแล้วอะค่ะทะเลอะฟิลเลยไม่ค่อยกินค่ะ ขอเมนูอีกเล่มหนึ่งนะคะ
เอาชุดหมูพรีเมียมครับ อ๋อ <laughs> ตลกอ่ะคุณพี่มันงงอ่ะไอ้พวกกระเทย
เห็นไหมล่ะ ก็อยากเห็นรูปด้วยไงอยากเห็นรูปไง
อ๋อ คนที่สามนะคะ มาเป็นคู่ค่ะ น้องไมค์แล้วก็แฟน
สวัสดีค่ะ
เย
นี่
พักเนาะพักแฟนก่อน
้
เย่อะไรอ่ะ
สั่งเลยพี่
สั่งแล้วค่ะ
สั่งแล้วค่ะ
กบกระทะเชิญไมค์ลงไปเลย
สั่งไป ค่ะเลยค่ะ
น้องว่าแล้วต้องเป็นร้านนี้คือตอนแรกไม่รู้ว่าคือร้านไหนจำร้านไม่ได้ก็คือจำจำได้ว่าเคยมาวันเกิดพี่พัดปะ
อ่าใช่
ใช่ปีหนึ่งปีนั้นอะ
ปีหนึ่งนั้นแหละ
อืม
อ่า
แต่เขา renovate ใหม่นิดนึง
อ่า
นี่ค่ะ
มาค่ะ มาค่ะ มาค่ะ
นี่เดินมาจากปากซอย
ไปพอดแคสต์
พระ
เหรอ
มาเหรอ
มาแล้วค่ะ หลวงเจ้มาแล้ว
ไปถ่ายพอดแคสต์มาเหรอพี่พัด
อะไรอ่ะ
ส่งน้ำพระเสร็จก็ออกมาเลย
และเราเลือกที่จะไม่นั่งข้างไม้ด้วยนะคะ
เออ
เดี๋ยวพี่บุญรอดนั่งตรงนั้นแน่นอน
งงมาก โห
พี่บุญรอดชอบกินสุก
ซึ่งเราเอาเนื้อสดมาเฮ้ย
สั่งนิดหน่อยแต่ก็ไม่นิดหน่อยนะมอสั่งเพิ่ม
เฮ้ยเธอแต่งเป็นสีโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งเลยอะวันเนี้ยที่เปิดตัว
อุ้ย
วายมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ปัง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 
มาแล้วค่ะ
นี่หัวไม่เหม็นนะคะ นี่ปัง
เพราะว่าเหม็นมาแล้วค่ะ เฮ้ย เริ่มค่ะวางเตาเลยค่ะ โอ้โห
มานี่มีน้ำจิ้มกี่แบบลูกบอกคุณผู้ชมหน่อย
มีน้ำจิ้มสองแบบค่ะ มีน้ำจิ้มสุกี้
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะซูมยังไงวะอ๋อโอเค
มันพอไหมนั่งอ่ะ หรือสองโต๊ะสามโต๊ะ
นั่งจูบ
มีน้ำจิ้มสองแบบนะคะ จะมีน้ำจิ้มหมูกระทะ น่าจะสูตรของทางร้านเลยแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้
เป็นสูตรของทางร้านข้างๆนะคะ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
อุ้ยพี่อนนท์ดูอร่อยมากเลยอ่ะ
พี่อานนท์เก่งจังเลย
ให้ขี้ผักนี่คือเก่งเลยเหรอ
ไม่แล้วคือน้องจำได้ว่าเคยมางานวันเกิดพี่พัดที่ร้านนี้
อืม
แล้วหมูกระทะอร่อยมากแล้วเมื่อกี้เปิดไปที่มีข้าวเยอะมากพี่แล้ววันแฟนมีตจะ
ซึ่งมอสั่งแต่ข้าว
มึงไม่เห็นหน้าอีมอสเลย
มีข้าวไหมนะ
ก็มันหลบอ่ะ
เราจะต้องกินเราจะมีข้าวป้าหรือว่าหมูกระทะแค่หมูกระทะอย่างเดียว
สั่งข้าวได้
สั่งข้าวได้
จ่ายเองเนาะ
จ่ายเอง
<laughs> สั่งข้าวได้จ่ายเองแต่ข้าวน่ากินมากอะพวกแบบ
รวมถึงพวกเราก็ต้องจ่ายเองเหมือนกัน
กับ กะเพราไส้อ่อนไส้อ่อน
ใช่
อุ๊ยหรอ
ทอดกระเทียมราดข้าวพี่แบบรส
เริ่ม
ค่ะ
คือคือสำหรับ
จากใครวะ
ดีปะมันเริ่มจาก
คนที่จองมา รอบกรุงเทพ
วันที่ยี่สิบกันยายน
ใช่หนึ่งโต๊ะนะคะจะได้เซตหมูกระทะพรีเมียมคืออันนี้เซตหมูกระทะพรีเมียมอันนี้เลยนะคะและ
อ๋อ ค่ะ
เนื้อพิคานย่า นี่
เนื้อพิคันย่านี่คล้ายๆเนื้อคายีน่าหรือเปล่าคะ
นี่ ได้เนื้อพิคันย่า
ค่ะ
แล้วก็เนื้อเสือร้องไห้
อ่าคนกินเนื้อก็
เอ อ
love
ใช่ แล้วก็ของทอดนะคะสำหรับสาขากรุงเทพจะได้เป็นมันหวานทอด
แค่ชุดหนึ่ง แค่ชุดเดียว อ่า
อ่า แล้วก็ได้เป็นยำวุ้นเส้นทะเลนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า น้ำอัดลม แล้วก็น้ำแข็งให้แล้ว
คือทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะกินไม่พอเพราะเดี๋ยวเราทำการแสดงแล้วทุกคนก็จะอ้วกออกมาอยู่ดี <laughs> เลยไม่ต้องกินเยอะเท่าไหร่
รับรองว่าอร่อย
อร่อยอร่อยแต่ว่าสั่งเพิ่มก็ได้เพราะราคาก็ไม่ได้แรงด้วยเออ
ใช่ใช่ แล้วนั่งกันสี่ห้าคนหารกันจุบจิบ
ใช่
ใช่ค่ะและรีบพูดนะคะ พอแป๊กมาพวกมึงจะไม่ได้พูดนะคะ
พอไปจะพูด detail งานทั้งหมด
อันนี้กินสดได้ไหมคะกินสด
เขาสมาสดไอ้ฟิล์มเนี่ย
ก็ไม่รู
โอ้โ
อุ๊ยน่ากิน
้
ห
มาก
สิบใบเลย
เอดอก
กินสดเหรอ
ก็กินสด
อันนี้กินสดหรือว่าต้องย่างก่อนกินสด
กินสดกินสดค่ะ
กินสด
เนาะโอเค งั้นกินเลยแล้วกัน
ร้อนร้อนร้อนนะคะ
ไม่มา
อ่า
อ๋อ เซตหมูเราสั่งไปกี่เซตอะ
ชิมให้ดูนะคะฟิล์มแพ้กุ้งนะคะแต่กินได้
อะไรนะ
เซตหมูเราสั่งไปกี่เซตครับ
หนึ่งครับ
หนึ่ง
ไม่เผื่อเลยมั้ง
ทุกคนยังไม่มา
ก็แม่ติดแฟนแล้วมาสายอ่ะ
แฟนไม่อยู่
อ๋อแล้วชูอ่ะที่มาด้วยกัน
สัตว์ หัวไวนักนะเรื่องแบบเนี้ย
อร่อยอะกุ้งกรอบมาก
ไม่เด้งเหรอวะ
เออ
มันเด้งๆอ่ะมันกรอบหอมเจียว
อ่า
อ่าถ้วยสำหรับเผื่อใครกิน
ด้วย
อ๋อ
น้ำจิ้มสองแบบนะคะ
ไม่ค่ะ
มาดูของมอสนะคะ มอสรีวิวกับฟิล์มรีวิวจะรสชาติต่างกันหรือเปล่า
เออ
หวายน่าอีสมารุแอมารุอุ้ยมาอืมเป็นไงครับคุณเจ้
อืม ล้ำ
เดี๋ยว
อืม ขอหีบน้ำหรอก
ล้ำทำไมไม่จีบล่ะทำไมไม่จีบไม่ฟอนไม่ล้ำ คนละลำเนาะจบไม่ตลก
อร่อยมาก ใครทำอ่ะ
<laughs> คืออยากสั่งน้ำกดน้ำหรือว่าต้องไปตู้หรือว่าต้อง refill หรือยังไงครับ
มีใครกินยำไหมยำมาม่า
พนักงานจะเอาให้
แล้วอ๋อ มีน้ำอะไรบ้างครับ
อ๋อ
เป็นคิวอ่ะถ้าเป็นคิวก็มีแป๊บซี่น้ำแดงสั้นนะ
แล้วถ้าเป็นไม่ refill
ถ้าเป็นไม่รีฟิลเยอะอยู่
น้ำเปล่าอ่ะ
เอา
เอาฉันเอา refill เพราะฉันกินน้ำเยอะ
เออ
อันนี้ชาจีนป่ะคะหรือว่าอะไร
เอ้ยน้ำซุป
เอาชาลิปตันนะคะ
แล้วก็เป๊ปซี่ครับ
ยำมาม่าของใครเอ่ย
ของพวกเรา
รับเอาแป๊บซี่ค่ะ
คือเมื่อกี้นะคะมีการบอกว่าเฮ้ยเอามาม่าต้มยาต้มยำมาม่าบอกฟิล์มว่าเออฟิล์มอยากกินแบบต้มยำมาม่าแล้วก็ยื่นเมนูให้อีฟิล์ม
เอาอะไรอ่ะ เออ ไหนอ่ะ
ปังมาม่าต้มยำรวมมิตรที่อยากกินเป็นอย่างนี้แต่อีฟิล์มสั่ง
ยำมาม่าซีฟู้ด
ยำมาม่ามาให้แดก
แล้วเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้กูถามว่ามีใครกินยำมาม่าไหม
อืม
สั่งมาแล้ว สรุปอ๋อใครสั่งต้มยำมาม่า
คนละอย่าง ก็มันไม่มีอ่ะในสแกน
ถามพนักงานดิ คือถ่ายแป๊บเดียวอะเมื่อกี้ถ่ายแป๊บเดียวใช่ปะคุยแป๊บเดียวคุยกันแป๊บเดียวมึงหายไปไหนอะกุ้งอะ
มึง อ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไมค์ก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวสั่งมาใหม่แล้วนะ
มาแล้ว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 มา
คน
อาหงอาหารอาหารอาหงอาหารนะครับ
ไส้ลวกจิ้มมาแล้วพี่
น้องกินเลยน้องชอบนี่
อันนี้ก็อร่อยนะ
อืมโอ
อืม้ นึกถึงตอนที่บินออกไปกินตอนกลางคืนเลย
คือเป็นแอร์เหรอบินไปกิน
กระสือ นายชอบมาก ไม่แต่ปกติมากินไส้หมาใช่ปะ
ปกติไม่กินต้องแลบลิ้นยาวๆปะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาฟิล์มกินอ่ะ
ฮะก็กินกับช้อน
ทำไมมึงแก่ขึ้นเยอะเลยวะไม่เห็นหน้าตั้งนานอ่ะคือมึงแก่ขึ้นมากมึงรู้ตัวปะ
อืมก็ลองแก่ตามมาดิ
ไม่มึงต้องคราวหลังมึงต้องสวนกลับไปว่า ยังดีนะที่กูได้แก่
เออ
มึงระวังจะไม่ได้แก่
มึงอาจจะไม่ได้แก่ตายก็ได้
เออ
อาจจะเกิดแล้วตายเลยอะอะไร
เฮ้ยว่ามึงไป
มองหน้ามากมั้งใกล้มากมั้งชอบมั้งชอบดู skin มั้งงาน skin
อันนี้นะคะใครที่มากันแบบกับแฟนเก่าก็นั่งกันอย่างนี้ได้นะคะ
ใช่ก็จะเป็นชุดนี้เลยค่ะที่ได้นะคะ
นั่งอย่างนี้ได้เลยนะนั่งกันสอง
และอีมาเป็นสาววายอีกแล้วเมื่อกี้พอคุยถึงแฟนอะไรแฟนเก่าแฟนใหม่มาทำอุ้ย
ทำไมอ่ะ อ๋อกลัวเหรอ
ไม่คิดอยู่ว่าถ้าถ้าพี่แป๊กมาพี่แป๊กจะนั่งตรงนี้แล้วพี่อานนท์พูดว่ามากับแฟนเก่าก็มาได้ก็เลยงงว่าเอ้า
เออ
ไม่มากับแฟนนั่งตรงข้ามกันได้เลย
อ่ะ
อันนี้คือไม่ได้เปิดตัวนะ
อย่าเลยอย่าเปิด
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราเหลือไอ้รอดนะคะ
เหลือพี่มงบุญรอด พี่แป๊กภูเขา
เออทำไมทุกคนมา
โอริโอ
โอ
ช้
เอาโอ
ริโอไม่
า
ริโอโอมามามาเหมือนเหมือนว่าจะตามมานะ
มา อ้าว อ้าว
เห็นไหมล่ะตามมา
ที่แปลว่า
ตามมาวันไหนไม่รู้
ดูอารมณ์อีกที
มึงหิวอะไรเป้าเนี่ย คือ
พี่เอาจริงๆนะ
มึงสั่งนี้มึงสั่ง
พี่พาร์ทพี่ฟิล์ม
อ่า
ข้าว
น้องอ่ะไม่ค่อยได้กินข้าวอร่อยอร่อยเลย
ทำไมล่ะ
ทุกวันเนี้ยมันแบบว่ามันเลี่ยงใช่แล้วพอมันไม่ได้เจอแบบมื้อที่แบบว่า
นางเออ มือที่สุขที่สุด
มื้อที่ enjoy
เออเข้าใจนะ
enjoy eating เวอร์อร่อยอ่ะแล้วก็แบบได้เมาส์มอย
เออเราก็มีความสุขอะเนาะ
และคิดดูสิ
แต่ไม่ค่อย
ว่าวันที่ยี่สิบมันจะมีความสุขขนาดไหน
อุ้ย
โอ้ ไม่มีเลยดิ
เฮ้ย
นะคะในส่วนของ
ดิฉันไม่ได้สั่งแล้วนะคะพวกนั้นอะ
ในส่วนของอะไรคะ
เออ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เอบิโล
เอบิโล
น้องสั่งเองน้อง
อ๋อคุยคุยคุยอ๋อใครมาสั่งได้นะคะ
รู้สึกว่ามันอร่อย คลุยไงคลุยกุ้ง คลุยกุ้ง
อร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากอร่อยหลายอย่างเลย
อืม
พี่ผัดนี่คือชี้เป้าของอร่อยของจริง
อุ้ยมึงเขาช่วยกันถือ มึงเขาช่วยกันถือมา
คือเขาอุ้มบุญรอดมานะ
มึงเขาช่วยกันเดินมา
เขาอุ้มบุญรอดมาเขาไม่ได้มันเลยถึงเร็ว
โอ้โห นักวิ่งนักวิ่งใส่เสื้อดำมาทำไมคะนักวิ่ง
นี่พี่พี่วิ่งรอพี่บุญรอดกันเหรอ
พวกเขาอะ
อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าว
แกไม่รู้รู้สึกไม่คุ้นเคยเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ใน vlog ที่เป็นแนวนอนมานานแล้วอะ
อ๋อ
เออ
ปกติมันเป็นแบบแนวตั้งไง
ตะแยงเหรอ
นี่ไงแล้วขนาดตัวเองจะทำแนวนอนตัวเองทำไม่ค่อยจะเป็นเลยตอนเนี้ย
เออ
กดตรงไหนนะแบบตรงนี้ปะ
อ่ะขายงานหน่อยขายงานหน่อย
ไม่ใช่ ฮะ
เอาอะไร
ขายงานใช่ไหมอันนี้ on วันไหนเนี่ย
วันพรุ่งนี้
หรอ
หุ้ยถ้าเกิด on พรุ่งนี้ก็ยังสามารถกดบัตรกรุงเทพกันทันนะคะ
ทันค่ะ
คือเมื่อวานคือหนูไปมาทุกรายการหนูพูดถึงแคมเปญของเราทุกรายการ ซึ่งไปมาทั้งหมดหนึ่งรายการเท่านั้นก็คือที่ได้มีร้านอันเดียว
เออใช่
ใช้คำว่าทุกแต่ใช้คำว่าทุกนะคะทุกคนก็คือมากดบัตรกันนะคะที่ The Concert นะคะหมูกระทะ World Tour มันคุ้มมากๆ เพียงแค่ห้าเอ่อแบงค์ม่วงมีทอนทอนหนึ่งบาทนะคะ
หนึ่งบาท
แล้วเราก็จะได้พบกับเอ่อสิงสาราสัตว์จำนวนสิบกว่าชนิดเลยนะคะ
อุ๊ย
และเราจะได้นะนี่มีการรับประทานแบบนี้เลยเป็นชุดสาธิต รับประทานกันแบบอร่อยอร่อยและพร้อมกับแบบ mood เลิศเลิศ feel แบบ like home แบบอบอุ่น
อ่า อย่าง
เออมีดนตรีสดด้วยนะ
อย่างคนนี้เป็นสัตว์อะไรคะ
สัตว์ประเรอ
<laughs>
สัตว์ประเรอปะ
ก็ดีเพราะว่าทุกวันนี้ก็อยู่เหมือนอยู่ใกล้กับศพตลอดเวลา
อุ้ย
อุ้ยโดนน่ะ
เขายังไม่พูดเลยนะ
อ๋อ
กล้องมันไปเอง
แอนไวจัง
ระบบระบบอัตโนมัติหรอ
เอ ไอ มันดักจับได้ ปัง
ไอโออ่ะ
แล้วดูสิคะเอาหงอาหาร
ได้อยู่
เอาหงเยอะมากอุ้ยเยอะแยะโอ
เฮ้ย อะไร
บุญรอดล่ะ
้
หนูช็อกมากเพราะว่าหนูไม่หนูเคยได้ยินแต่ชื่อร้านนี้แต่หนูไม่เคยมาแล้วแล้วแบบแอบสงสัยว่าเฮ้ยพอมาจัดกรุงเทพแล้วเป็นร้านเนี้ยมัน feel เป็นประมาณไหน คือรู้เลยว่าเลิศแน่นอนเพราะมีแอร์ด้วย
ใช่ ถูก
ทุกอย่างคือสะอาดเป็นระบบระเบียบ
คือเหมือนเหมือนเป็นคาเฟ่เนาะจัดสวยมาก
ใช่เหมือนคาเฟ่ นี่ไงมี session ร้องเพลงด้วยเดี๋ยวบุญรอดที่เรียนร้องเพลงมาหนึ่งคอร์สจะไป
ใช
ใช่
ร้อง
่
ค่ะกับเพลงที่มีชื่อว่า
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้อีกแล้ว ร้องอยู่เพลงเดียวจนจะรู้เดียวแต่บุญรอดร้อง
แล้ว OKWEGO ส่งเพลงอะไรคะ
โอเคตัวส่งเป็น
นักร้องบ้านนอก
เป็นดนตรีไทยค่ะ แนวอันนี้
ไม่มีสบาย
แนวงานบวชทศพลหิมพานต์
อืมลองลองยิง teaser สิ
ทศพลมะม่วงหิมพานต์
เออกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือ
เหรอ
รออ้วกเลยวันนั้นน่ะ บอกเลยว่าอิ่มแน่นอน แซลมอนดองค่ะ กินกับสาหร่ายนะคะ
ถ้านี่กินเบียร์จะมีคนกินเบียร์ด้วยนี่ไหม
มา
กินไม่ได้
อันนี้พี่เอโนจะกินโชว์เหรอ
วันนี้ขับรถอ่ะวันนี้นี่ขับรถ
มาบ้าบุญมามา
เอาแล้วแล้วทำไมไปคีบชิ้นนี้แล้วไปไม่เอาแล้วไปกินคีบชิ้นนี้อ่ะ
นี้ทำงาน พรุ่งนี้ทำงาน
อะไรนะ
ตอนบ่าย
แล้วคีบชิ้นนี้ไม่เอาชิ้นนี้อ่ะ
มันลื่นมันขี้ไม่ขึ้น
อย่าเถียงค่ะ แค่ที่แซลมอนแค่นี้
กินผักไปหนึ่งปักใหญ่ๆเลย
ดี
ไปค่ะ
อะไรนะ
อืม อร่อยไหม
ยังไม่ได้เกิน
รีบถาม
อืมอร่อยอ่ะ
รสอ่ะ
ไอรอนพูดว่าอะไรนะ
แล้วคนอยากรู้แล้ว
ไอรอนพูดว่าอะไรนะ
บอกว่าอุ้ยลืมอัดอยู่ไม่พูดแล้ว
อันนี้นะคะคือเนื้ออะไรคะ
อันนี้เป็นเนื้อบุญรอดนะคะ เป็นเนื้อสะโพกบุญรอดที่เราแล่ออกมานะคะ
แล้วคนดูก็จะได้เนื้อนี้ด้วยนะเนื้อบุญรอดด้วยใช่
คนดูจะได้ทานแต่ว่าเป็นระบบ random เป็น lucky draw
โอ้ตาย
นั่งโต๊ะเนื้อบุญรอดอ่ะ
lucky draw เราจะได้เนื้อสะโพกบุญรอดนะคะ
อันนี้คือเนื้อพิคันย่าที่จะได้ทานกันนะคะ
ใช่เนื้อพิคันย่าแกอุ้ยมีมีช้างเป็นส่วนประกอบของเมนูนี้ด้วยเหรอคะ
ง
ง
อ๋
า
า
อแล้วไป มารอด
แต่เขาอะไรเสิร์ฟก่อน
เพราะปกติถ้าชิคกี้พายมาซื้อจะเกาะแขนฉันอย่างนี้ฉันควงแขน
ใช่อย่างเงี้ยพี่ว่าอย่างเงี้ย
ตอนนี้พวกเราแบบว่าแบบ
อึ้ง พี่มงมาแล้วนะคะทุกคน
พี่มงเหมือนมาดูแลบุญรอดอ่ะเหมือนใส่ชุดพยาบาลมาดูแลบุญรอดเลยอ่ะแบบนี้
ใช่
ก็ดูแลมาตลอดทางเนี่ย
หิ้วแขนมาด้วย
เลิศมาก
พี่มังจูงดีมากแบบจูงแบบไม่ปล่อยเลยอ่ะ
จูงดี
จูง
เห็นได้ข่าวว่าเดินมาจากสวนลุมจะไม่ยอมออกมาหรอ
ใช่เพราะ
สวนลุมยาว
เลิศมากพี่พาแต่ลุงแบบโคตรฉ่ำคือแต่ว่า ไม่พูดดีกว่ากัน
ผู้คนรักสุขภาพเนาะ ผู้คนรักสุขภาพเนาะเอาเรียกได้ว่าถ้าใครเปิดแอปอะไรก็ตามที่สวนลุมนะคะ บูธได้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
นี่บุ๊บบุ๊บสามสิบคนเลย
โอ้
คนเลย
บูธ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 แล้วก็บูธบูธค่ะ
แล้วรับยังไงไหวอ่ะ
ไหวค่ะ
โอ้คุณแม่คุณแม่ดูกางเกงอีนั่นดินี่นี่โอ้โห
คนไหน
โอ้ยผิดคนคุณแม่คนนี้
ดูอ่ะ
เอออีอีแปงมันไปไหนรู้ปะมันออกไปพูด key message
อ๋อเพราะเสียงเราดังเกิน
มันชอบพูด key message
มึงลองมึงลองยื่นมือถือมาดิ
แต่พี่แป๊กใส่ขาสั้นมากเลยอ่ะเขาวิ่งเขาต้องใส่ขาสั้นแบบนี้หรอ
เออไม่รู้
แล้วมันไม่ลอกมาหรอ
เออมาเจอกันนะครับบัตรห้าสี่สามมาเจอกันนะครับกับหมูกระทะ World Tour นะครับเจอกันวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับที่ร้านโซจูหมูกระทะขายบัตรแล้วที่ The Concert นะครับซึ่งบัตรราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เราจะมีหมูกระทะเซตใหญ่ให้เลย แล้วก็ที่สำคัญคือ จะบอกว่าใครที่เป็นมุสลิมนะคะแบบไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเรามีไก่มีแบบเออเนื้อมีทะเลอะไรเงี้ยแบบรับรองแน่นอนแบบรับรองว่าแบบคุ้มค่าแน่นอนแล้วก็ในงานเนี่ยทั้งทั้งเจ็ดสิบคนเนี่ยจะลุ้น lucky draw ด้วยเรามีทั้งหมดสิบรางวัลซึ่งเป็นเสื้อแบบน่ารักมากเป็นเสื้อวงเออนั่นแหละก็อยากให้ทุกคนมากันคือ ไม่รู้ว่าจะจัดอีกไหมแต่ว่า อยากให้มาเจอกัน
มี คิว แอนด์ เอ บอกว่าถ้าเกิดเป็นเมนเขาไม่กินเนื้อ
มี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 
อร่อยมาก
จับโต๊ะแยกเลย
เปลี่ยนได้ค่ะโอเค คนถามมาอีกนะ
มันเป็น bullet ในหัว
ใช่คือแบบว่าแคปชั่นที่อยู่ในโปสเตอร์อะหมดเลย
ไม่แล้วเป็นคือ
ใครที่มางานไม่เห็นของ
ตอนนี้กูอยู่แบบเหมือนกูอยู่ในฉงชิ่งอะไรสักอย่างมึงอ่ะแล้วเขาไลฟ์ขายอะไรกัน
เออกูเข้าใจ
แล้วใครที่มางานนี้อาจจะได้มี moment พิเศษอาจจะได้เจอ moment ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนอาจจะมีการคุกเข่าเกิดขึ้น
คุกเข่าทำอะไรคะคุณพี่
อานนท์แป๊กอาจจะมีการคุกเข่ากันเกิดขึ้น
คุกเข่าทำไมคะ คุกเข่าเพราะว่าพี่อานนท์โดนด่าว่าหัวเข่าดำค่ะคุกเข่าไปไหมเขาเห็น
กูต้องไปหาหมอแล้วเหรอ
พี่ดอกล่าสุดโดนแซวว่าหัวล้านไปปลูกผมเฉย
พี่ดอกใครด่าปุ๊บไปหาหมอ
มีคนคอมเมนต์ว่าทำไมรูปโปรโมทรูปไมล์ลอยมาก
บุญรอดก้มหน้าตลอดเลยอ่ะบุญรอด
แล้วตอบ ตอบเพื่อนอยู่
อ๋อ
คือจะบอกว่า พวกเราตั้งใจจัดงานนี้มากทุกคนใครไม่มานะคะก็ไม่เป็นไร
ก็ก็เรื่องของมึง
แต่ให้มาอย่าให้มาเพราะว่า อร่อยจริงๆแล้วมันเราสิบคนนะทุกคนโอกาสนี้ไม่ได้บ่อยนะหนึ่งปี มีสุดครั้ง
หนึ่งปีมีสิบสองเดือน
ใช่
แต่
แต่
งานนี้
งานนี้สิบปีมีหนึ่งครั้ง ถ้าไม่มาเนี่ยก็อาจจะพลาดอะไรบางอย่างไป
ใช่อาจจะไม่ได้เจอพวกเรากันอีกแล้ว
ใช่พวกเราจะวงไปแล้ว
ใช่
แล้วก็ ใครอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ต้องกลัวนะมีอีกทั้งหมดสามจังหวัดนะมีขอนแก่นเชียงใหม่แล้วก็ หาดใหญ่ค่ะ แต่ เอาพูดต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้บุญรอดเดินข้ามทางม้าลายโชว์
เออ
แต่ก่อนจะเดินข้ามทางม้าลายนะคะใครอยากลอดท้องอีฟิล์มมาได้เลยนะคะ
ลอดท้องช้าง
ตกเป็นหน้าที่ของมึงแล้วคนที่อ้วนที่สุดในกลุ่มอ่ะ
รอดูเลยค่ะ
โคตรเฮียเลยอ่ะ
กูอยู่กับกูอยู่กับเรื่องนี้มาเกือบสิบปีที่กูอยู่กับพวกมึงตอนนี้เป็นมึงและฟิล์ม
มันเป็นโป้หมอ
คือกูอ้วนสุดกูก็ไม่ได้อ้วนถึงพี่พัฒนะตอนนั้นน่ะเนอะปะ
ใครสั่งของหวานคะ
ไม่
โอ้โหคนเดียวเลยดิ จะสั่งไม่ชวนเลยดิ
ครับงานหมูกระทะ World Tour นะครับจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับที่โซจูหมูกระทะสาขาบรรทัดทองบัตรราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทขายแล้วที่ The Concert นะครับแล้วก็ที่สำคัญเรารับแค่ เจ็ดสิบ ที่นั่งเท่านั้นเพราะว่าเราจะได้จอยๆกันได้แล้วทั้ง เจ็ดสิบ ที่นั่งเนี่ยก็ยังลุ้น lucky draw ด้วยเป็นเสื้อสวยมากเป็นเสื้อวงทั้งหมด
เสื้อวงกอเก้า
เออทั้งหมดสิบรางวัลแล้วก็ที่สำคัญคือสำหรับใครที่กังวลว่าแบบเอ้ยเป็นเป็นน้องมุสลิมอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้นะคะเพราะว่ามีแบบเมนูไก่เนื้อทะเลอะไรเงี้ยแบบเสิร์ฟให้น้องๆแล้วก็แยกกระทะแยกโต๊ะให้ด้วย
ขอดูตัวอย่างเสื้อวงหน่อยค่ะ
เสื้อวงจริงแบบลายไฟเสื้อลายไฟของจริง แล้วบอกเลยนะคะว่าไมค์ไม่เคยเซ็กซี่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
ไม่ใช่แล้วเหมือนเห็นแต่คอมา
เหมือนกระสือปลาไม่มีไม่ไม่มีตัวอยู่เลยอ่ะ
แล้วหน้าเหมือนแก้วหน้าม้าเลยอ่ะ
อุ้ยอุบาท
กูขอดู มือทุกคนน่ากลัวเลยอ่ะไอ้รอดน่ากลัวมาก
หน้ามันขาวๆอ่ะ
มันเป็นฟิลเตอร์วงไง
หนึ่งคนที่ไม่ได้มาค่ะพูดถึงเขาหน่อยค่ะ
ใครอ่ะ
โอริโอ
ก็โอริโอเดี๋ยวมาไง
เออตอนนี้ละหกละเหินอยู่ค่ะยังไม่ถึงสักที
เออแต่วันจริงมานะวันจริงโอริโอมา
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันนะคะ
เจอกันนะคะทุกคน
ต้องวีน
แล้วเจอกันวีน
แล้วเจอกันค่ะ
วีน
ไม่วีน
เอาวีนเอาวีน
ไม่วีนไม่วีน
แล้วเจอกันนะคะ
โอ้
วีน
อ่ะวีน
แล้วเจอกันอีแก่อานนท์อีดอก